สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำบัคใน Blox Fruits กันนะ เดี๋ยวผมจะสอนบัคอย่างแรกนะครับให้เรามาที่ เกาะเต่า อย่างแรกเลยนะครับเราต้องไปที่เกาะเต่า หนึ่งคือเราไปที่ เกาะเต่านะครับ ให้เรามาที่เกาะเต่า อยู่เกาะเต่านะ เราตรงนี้ มาตรงนี้ ตามมานะตรงนี้ตรงนี้ ตามมาตรงนี้ตามมาตรงนี้ ให้เราเดินมา ให้เราเดินมานะครับ แต่ว่าต้องหา ทางไหน ทางเข้าสักทาง ให้หาทางก่อน ตรงนะ ไม่ใช่โอ้นี่ แล้วเราจะเดินขึ้น ให้เราเดินเข้ามามุมนี้ตรงนี้นะ ให้ชิด แล้วเราก็จะเจอ